สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนกับประเด็นสำคัญที่อยากจะให้คุณผู้ชมมาติดตามในแง่ของการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาความสัมพันธ์รอบด้าน สร้างชีวิตที่มีความสุข แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องใหม่ๆ แง่มุมดีๆ มานำเสนอเพื่อเปิดโลกทัศน์ของท่านผู้ชมด้วย อย่างเช่นสัปดาห์นี้นะคะดิฉันเชิญชายหนุ่มผู้หนึ่ง เป็นคนที่ชอบ ศึกษาค้นคว้าเก็บข้อมูลวิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะต่างๆ เขาโตมาแบบนี้นะคะ ท่ามกลางข้อมูลที่หลั่งไหลอยู่รอบตัว แล้วในที่สุดเขาก็ร่ำเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงทำงานทางด้านนี้มีอาชีพที่เรียกว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ซึ่งตำแหน่งงานแบบนี้หรืออาชีพแบบนี้คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหู วันนี้จึงมาทำความรู้จักกับเขา และนอกเหนือจากตัวตน ประสบการณ์การทำงาน และก็อาชีพนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ของตัวเขาเองในเว็บบล็อกนะคะ เป็นข้อมูลที่หลายคนอึ้ง นั่นก็คือเรื่องของอาชีพการค้าบริการทางเพศในสังคมไทยนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับชายหนุ่มที่น่าสนใจคนนี้ค่ะ คุณชารินทร์ พลภาณุมาศค่ะ สวัสดีค่ะคุณชารินทร์
สวัสดีครับ
ต้องถามก่อนเลยเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดไหม
เป็นคนจังหวัดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
อยู่นครนายก
ครับผม
แล้วไปยังไงมายังไงตอนเด็กๆเกิดอะไรขึ้นมีแรงบันดาลใจอะไรถึงกลายมาเป็นคนชอบเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ผมเป็นเด็กที่ชอบถามผมชอบสงสัย
ขี้สงสัย
คำพูดติดปาก
คือตอนเด็กๆเป็นเจ้าหนูจำไม่ใช่ไหม
ใช่จริงๆคือใช่เลยครับเพราะว่าคุณแม่ผมจะบ่นเยอะมากว่าชารินทำไมต้องชอบถามว่าทำไมทำไมต้องถามว่าทำไมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วทำไมจะถามให้มันได้อะไรขึ้นมา นั่นนะครับ
<laughs> เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆมีพี่น้องกี่คนเหรอ
ครับผม มีพี่น้อง3คนครับ
พี่น้อง3 คน
ผมเป็นคนโตแล้วก็มีน้องชายกับน้องสาว
อ๋อเป็นคนโต จริงๆน้องตัวเล็กๆนี่น่าจะเป็นเจ้าหนูจำไม่ขี้สงสัยขี้ถามมากกว่า
<laughs> ครับผม
แต่ว่าอุปนิสัยนั้นอยู่ที่ชาริน
ใช่ครับใช่ครับ
พอโตขึ้นเราวางเป้าหมายในเรื่องของการเรียนและการทำงานยังไงถึงนำมาสู่การเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลคะ
อ๋อถ้าเรียนตามตรงคือผมก็เหมือนเด็กไทยทั่วไปซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จะเรียนอะไร ซึ่งแต่ว่าพอดีช่วง
อยู่นครนายกจนโตไหม
ไม่ครับตอน
ถึงชั้นอะไร
ชั้น ประถมและมัธยมต้นมาอยู่ที่กรุงเทพ ครับผมก็เรียนที่กรุงเทพก็เรียนไปงั้นๆแต่ว่าพอถึงระดับมหาวิทยาลัยก็คือ ก็สนใจด้านสถิติสนใจด้าน การเมืองเศรษฐกิจผมก็เลยตัดสินใจอ๋อเราไปเรียนเศรษฐศาสตร์ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าเป็น Data Scientist แน่นอนนะครับ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูล
อืม อืม
เพราะว่าสมัยนั้นไม่มีอาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล
ไม่มี คือพี่หนิงเชื่อว่าเด็กเด็กในช่วงรอยต่อปีนี้ชารินอายุเท่าไหร่
<chuckles> ผมอายุ 27 ครับ
อายุ 27 คือช่วงประมาณรุ่นชารินแล้วก็นับถอยหลังไปอีกสัก10 ปี
ครับ
เนี่ยนะคะช่วงเด็กรุ่นนี้เป็นรุ่นที่การแนะแนวยังไม่เจาะลึกถึงงานอาชีพให่ม่ๆที่ทันสมัยที่ครอบคลุ่มเด็กแล้วก็เรียนไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีอาชีพอย่างนี้ไหมมันมีอาชีพอย่างนั้นไหมชารินก็เป็นแบบนั้น
ใช ใช ใช่ ครับผม ใช่แต่คือจริงๆก็จะไปว่าอาจารย์แนะแนวไม่ได้ครับ เพราะว่าอาชีพ
ค่ะ
Data Scientist หรือว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ย เพิ่งมาเป็นที่รู้จักในปี 2010 หรือ 2011 ผมไม่แน่ใจที่ Harvard Business Review
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่เซ็กซี่ที่สุดของศตวรรษที่
อืมอืมอืม
21 ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีคนที่ทำอาชีพนี้อยู่แล้วแต่เราเรียกเขาว่านักสถิติ
อืม อ๋อมันเลยฟังดูไม่เร้าใจเลยที่จะทำโอ้
มันก็ นักสถิติกับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลโอ้โห
โอ้มันเท่กว่ากันเยอะจริงจริงจริง
สุดยอด แต่ว่าก็คือจริงๆแล้วทำสิ่งที่ทำก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
แต่คือสิ่งที่เพิ่มเติมสำหรับพวกเราก็คือ เราจัดการข้อมูลที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ข้อมูลที่เร็วขึ้น
อืม
หรือว่าบางทีถ้าเป็นนักสถิติเนี่ยข้อมูลมันเล็กมากๆ ก็คือการจัดการข้อมูลการดึงข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลเนี่ย
อืม
เขาอาจจะไม่ต้องทำแต่ถ้าเกิดเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยเราต้องทำเองตั้งแต่ต้นจนจบก็คือ
อืม
one stop service เลย ตั้งแต่ข้อมูลดึงข้อมูลมาให้มาเป็นรูปข้อมูลที่ใช้ได้
อืมอืม
แล้วก็วิเคราะห์
อืม
แล้วก็present กับผู้บริหารเอง
อืม
คือนี่คือสิ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลคือเราต้องทำ
ครบวงจร
ครบวงจรครับผม
เอาล่ะแล้วไปเริ่มที่เรียนเศรษฐศาสตร์
ใช่
แล้วคือเรียนเศรษฐศาสตร์ตอนนั้นคือมันหล่อหลอมมันบ่มเพาะอะไรให้เราก่อน
คือจริงๆแล้ว สิ่งที่ผมว่า นักเรียนเศรษฐศาสตร์ทุกคนได้รับการหล่อหลอมก็คือ ความไม่เชื่อใจในมนุษย์ครับ
<laughs> มันสอดคล้องกับอุปนิสัยขี้สงสัยอยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่ใช่ก็คือ มันเหมือนเป็นเรื่องไม่ดีนะครับจริงๆแล้วมันเหลือเรื่องแล้วว่าเราต้องตั้งสมมติฐานก่อนว่ามนุษย์เนี่ยเห็นแก่ตัว
เออ เออ
มนุษย์เนี่ยจะไม่บอกเราเรื่องที่ความเป็นจริง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ประโยชน์
อืม
ถูกไหมฮะแล้วหน้าที่ของนักเศรษฐศาสตร์ก็คือ การใช้สถิติการเข้าไปดูข้อมูลว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ มันเป็นยังไง
อืม
มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวเนี่ย เขาอยู่กันยังไงในภายในระบบเนี่ยเขาสร้างให้เกิดระบบแบบไหน
อา แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ที่คนทั่วไปไม่รู้
ใช่ ใช่แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะควบคุมมนุษย์เหล่านี้ เพื่อให้มีสังคมที่อยู่ด้วยกันได้ แม้ว่าทุกคนจะเห็นแก่ตัวก็ตาม
นี่คือปรัชญาการเรียนของนักเศรษฐศาสตร์เหรอโอ้โฮ
ใช่ใช่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนคือ
อาคิดแบบนี้พื้นฐานเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่
แล้วพอเรียนเศรษฐศาสตร์ที่ไหนคะ
ที่มหาวิทยาลัยฮิโตสึบาชิอยู่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับผม
ค่ะ ค่ะเรียนรอยต่อระหว่างจบที่เมืองไทยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปยังไงคะเรียนทุนนักเรียนทุนหรือว่าอะไรคะ
ครับผม ครับก็ได้ทุนของรัฐบาลญี่ปุ่นไป เรียนอยู่ที่นู่นก็จบม.6 ก็ไปเลย
อ๋อแล้วเรียนมัธยมปลายที่ไหนคะ
ที่ออกชื่อโรงเรียนไหมครับโรงเรียนโยธินบูรณะครับ
ได้ค่ะ อ๋อศิษย์เก่าโยธินบูรณะ
ครับผม ครับผม
แล้วพอจบม.ปลายสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นเลยมหาวิทยาลัยฮิโตซึบาชิ
ครับผม ครับผม
ที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่โตเกียวเลยเหรอคะ
อยู่ที่โตเกียวเลยครับ
ค่ะตอนนั้นคือทุนเนี่ยเป็นทุนให้เปล่าหรือว่าต้องทำงานชดใช้
อ๋อเป็นทุนให้เปล่าครับ
ค่ะ
ก็คือให้ค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่ากินอยู่ต่อเดือน
ไปอยู่กี่ปี
ผมไปอยู่ญี่ปุ่นมาเรียน4ปี
ค่ะ
เรียนภาษาญี่ปุ่นอีกปีก็เป็น5ปีแล้วก็ทำงานอยู่อีกปีหนึ่งก็ประมาณ 6ปีได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่ญี่ปุ่นประมาณ6ปี
ครับผม
ญี่ปุ่นหล่อหลอมอะไรให้ชรินบ้าง
คำถามนี้ก็ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
เออ
ก็คือ ความมีระเบียบวินัยนะครับ
อืม
ถ้าพูดง่ายๆก็คือ แล้วก็ วัฒนธรรมการทำงาน
อืม
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีทั้งด้านดีด้านเสียถูกไหมครับพี่นิ้ง
อืม
คือเขาก็ทำงานหนักแต่บางทีทำงานหนักก็เหมือนทำงานไปงั้นๆแหละ
อืมอืม
ก็คือบางทีก็ อยู่
เหมือนไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรเหมือนเป็นมนุษย์หุ่นยนต์บางส่วน
ก็อยู่ไป อยู่ไปหัวหน้าไม่กลับก็ไม่กลับก็แบบทำงานก็ไม่ได้ทำนะแต่ก็ต้องอยู่
ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรแต่ว่าอยู่ไปอย่างนั้นเพราะเกรงใจหัวหน้าอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยคือ สิ่งที่เรียกว่า obsession หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือความหมกมุ่น
อืม อืม
คืองานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขางานเนี่ยคือสิ่งที่ นิยามความเป็นตัวตนของเขาเอง
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากว่า คืออย่างผมทำสถิติอะเพราะผมชอบผมทำงานเพราะผมรักมันเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคือตัวตนของผม
อืม อืม อืม
นั่นคือผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ญี่ปุ่นได้มอบให้นะครับ
อืมอืมค่อนข้างบ้างานไหม
จะว่าบ้างานหรือเปล่าผมจริงๆแล้วผมชิลมากเลยนะ <chuckles>
อาจจะ กึ่งๆคือคนที่หลงใหลในงานบางคนอาจจะมองว่าโอ้โฮทำงานหนักทำงานแบบทุ่ม่เทมากๆหรือเขาค่อนข้างบ้างานแต่คนที่รักในงานนั้นจะไม่ใช่แบบนั้นจะไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น
ครับ ใช ครับผมจริงๆผมก็ทำงาน9โมงเลิก6โมงเหมือนทุกคน <chuckles>
แล้วก็มีเวลาพักผ่อนเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกัน
ก็เลย ครับครับ ครับแต่อาจจะเพราะว่าการพักผ่อนของผมก็คือกลับบ้านไปนั่งทำ Data ต่อ
นี่ไง
<laughs>
นี่ไงที่คนที่หลงใหลในงานคืองานมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันจนมันไม่ใช่งานแค่
มัน ใช่ ใช่
ในบริษัทหรืออะไรอย่างงี้เหมือนกัน
มันก็เหมือนงานอดิเรกอะฮะคือเหมือนผมมี
ใช่
เพื่อนสนิทที่ทำงานสถาปัตย์ วางผังเมืองแล้วก็กลับบ้านไปเล่น SimCity วางผังเมือง <chuckles>
อืม อา ก็สอดคล้องกันไลฟ์สไตล์ก็สอดคล้องกันกับงานกับชีวิตประจำวันเรียกว่ามันห่ลงใหลอยู่ในจิตวิญญาณก็ไม่ต่างกันพี่หนิงก็ทำงานสื่อใช่ไหมคะ
ก็ น่าจะสอดคล้องกันใช่ ใช ใช่ครับ
มันก็เหมือนต้องหาข้อมูลอะไรต่างๆตลอด 24 ชั่วโมงอย่างงี้เหมือนกันบางทีเขียนสคริปต์ส่งมาให้ทีมงานตอนเที่ยงคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำงานไม่หลับไม่นอนแต่ว่านั่นคือเวลาพักผ่อนนะ
ใช่ใช่ๆใช่ครับถูกต้อง ครับครับผม ใช่ๆครับผมใช่ๆ
<laughs> อะไรอย่างงี้เป็นต้นเราเห็นแล้วนะคะว่าตัวตนของคนรุ่นใหม่สุภาพบุรุษคนนี้เป็นอย่างไรแล้วก็สิ่งที่เป็นวิธีคิดของเขาความหลงใหลมุ่งมั่นในการที่ชอบตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบแล้วก็ไปหาข้อมูลอะไรต่างๆมาสนับสนุนคำตอบนั้นให้ชัดเจนแล้วก็เผยแพร่คนอื่นด้วยนี่แหละค่ะที่เราจะคุยกันต่อในช่วงหน้าพักกันครู่เดียวค่ะ
ครับผม
กลับมาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล แม้อาชีพนี้พูดกี่ครั้งก็รู้สึกมันเท่มากเลยนะคะ
<chuckles> ครับผม
คุณชารินทร์ พลภาณุมาศค่ะ พอจบเศรษฐศาสตร์ ปริญญาตรี
ครับผม
ที่มหาวิทยาลัยฮิโตซึบาชิประเทศญี่ปุ่นแล้ว เห็นบอกว่าเรียนโทต่อไปต่อนี่คือพักก่อนมากลับมาทำงานก่อนหรือว่ายังไง
ใช่ทำงานที่บริษัท ซื้อขายของออนไลน์ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
จริงๆแล้วมันการทำงานเนี่ยมันเป็นการจุดประเด็นที่ทำให้ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลจริงๆ
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องเรียนเนี่ยพอเรียนไปมันก็ คือเรียนนะครับก็คือโปรเจกต์เต็มที่ได้สร้างอะไรเต็มที่ก็คือวิทยานิพนธ์ตอนจบซึ่งมันไม่ได้อะไรมาก
ก็เท่านั้นอิ่มละ อืม อืม
แต่พอผมไปทำงานเนี่ยมันเป็นบริษัทซื้อขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นครับ
อืมอืม
แล้วก็ข้อมูลของเขาเนี่ย มีลูกค้า100ล้านคน
100 ล้านคน
100ล้านคน
100 ล้านคนคือทั่วโลกไม่เฉพาะญี่ปุ่นเฉพาะในญี่ปุ่น100
เฉพาะในญี่ปุ่น
ล้านคน
ใช่ ประชากรญี่ปุ่น130ล้านคน
นี่แปลว่าวิถีเขากับการช้อปปิ้งออนไลน์นี่คือแบบมันแข็งแกร่งมานานแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้สุดยอดมาก
แค่เหมือนว่าคนทั้งประเทศใช้บริการเขาอะครับ
อืม
พี่เหนียวลองจินตนาการว่า เนี่ยแล้วถ้าเราได้อยู่กับข้อมูลอย่างเงี้ยเรารู้เลยนะว่าประเทศเนี้ยมันชอบซื้ออะไร
เออ
ประเทศเนี้ยคนไหนชอบซื้ออะไรที่ไหนราคาเท่าไหร่
อืม
มันเหมือนมี ลูกแก้ววิเศษที่เราสามารถมองเข้าไปแล้วรู้ได้นะครับ
อุ๊ยเจ๋งอะ
มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากครับจริงๆแล้ว
เออ เออๆ
แต่ว่าตอนนั้นผมก็ เพิ่งเด็กเพิ่งจบนะครับก็คือ skill การทำงาน skill การจัดการข้อมูลก็ยังไม่ถึง
ตอนที่เข้าไปคือตำแหน่งอะไรคะ
เป็นตำแหน่งAnalytics ก็คือพวกวิเคราะห์ข้อมูลครับผม
ค่ะ วิเคราะห์ข้อมูล ค่ะแต่ก็สามารถดึงข้อมูลอย่างที่เห็นเนี่ยได้หมดเลยของ
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ฐานลูกค้าเออ
จริงๆแล้วฐานข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้ให้ผมดูหรอกครับแต่คือ
ด้วยความซุกซนใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นก็คือเขาจะมี training ก็คือ training เนี่ยก็คนญี่ปุ่นก็จะไปโทรศัพท์หาลูกค้า
อา
พวกผมเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเขาก็ไม่กล้าให้โทรเพราะว่าไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นดีพอหรือเปล่า
อืม
ผมก็ว่างดีครับทั้งวันทั้งวันไม่มีอะไรทำก็
อืม
กดเข้าไปดูข้อมูลเฮ้ย โหนี่มันดีมากเลยมันดูได้เยอะมากก็ดูดูดูไปเรื่อยๆเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ก็นี่แหละซุกซน
ครับผม
<laughs> เออก็เลยพอไปเห็นข้อมูลแบบนี้เลยเริ่มที่จะเกิดแรงบันดาลใจ
ใช
จุด่ประกายตัวเองว่าฉันจะเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลหรืออาชีพอะไรสักอย่างที่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
ใช่ๆตอนนั้นไม่รู้ว่าอาชีพมันชื่ออะไรใช่ใช่
ไม่รู้ว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลคืออะไรแต่ฉันจะทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วแล้วต่อไปทำยังไงอยู่บริษัทนี้นานไหมคะ
อ่า ก็อยู่แค่ปีเดียวไม่ถึงปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศจีน
ทำไมถึงเลือกจีน
ตอนนั้นพบนึกสนุกเฉยๆเลยครับ
อืม
พูดตรงๆก็คือ
เนี่ยเป็นคนซุกซนนะชอบเรียนรู้
<laughs> ครับผม
อืม
เพราะว่าผมก็คิดว่าเออประเทศนี้มันน่าค้นหาแล้วก็ข้อมูลมันต้องเยอะมากแน่ๆประชากรโอ้โหเยอะที่สุดในโลกถูกไหมครับ
อืม อืมอืมอืม อืม
ก็ลองไปเรียนมหาลัยปักกิ่ง
ค่ะ
เอกด้านการmanagement science ก็คือวิทยาศาสตร์การบริหาร
ค่ะ การบริหารจัดการอืม
ครับผม ก็ตอนนั้นสนุกมากเป็นช่วงที่เรียนรู้ได้เยอะมาก
ค่ะ
เรียนรู้ผมไปทำโปรเจกต์ก็จบก็คือ คุณสายสวรรค์ต้องรู้จักTwitter ถูกไหมฮะ
ค่ะ
Twitter
เป็นสาวกอยู่
เป็นสาวก Twitter อย่างนี้ต้องรู้ดีว่า
เป็น Twitter อยู่
เวลาหนังมันออกเนี่ย
อืม
คนก็จะทวิตเกี่ยวกับหนังว่าเฮ้ยเนี่ยฉันไปดูมาแล้วหนังนี้มันดีมากหนังนี้มันไม่ดีมาก
อาๆๆ อืม
สิ่งที่ผมทำก็คือผมเอาข้อมูล Twitter เนี่ย มาจัดการนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำนายว่าเนี่ยสมมุติว่าหนังเรื่องนี้จะออกเนี่ย หนังเรื่องนี้จะทำรายได้ประมาณเท่าไหร่
จากความเห็นของคนใน Twitter เหรอ
ใช่ว่าสมมติเอ้ยถ้าคนด่าเยอะเนี่ยคนมันต้องไม่ไปดูแน่เลยหรือถ้าคนด่าน้อยคนชมเยอะเนี่ยมันต้องถล่มทลายแน่นอน
เฮ้ย
อ่า
แล้วแม่นไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้
เฮ้ย <laughs> เหรอ
ใช้ได้ใช้ได้จริงๆจริงๆความแม่นยำประมาณน่าจะ80%ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
เฮ้ยนั่นคือ
ใช่ใช่
project ที่ทำตอนปริญญาโท
ใช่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 ครับใช่ครับ
ที่เมืองจีน อ๋อ
ความแม่นยำไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวจะตีพิมพ์ปีนี้แหละเดี๋ยว
เดี๋ยวจะคอยตามเดี๋ยวจะคอยตามแต่นั่นคือเหมือนกับว่าเริ่มก้าวเข้าสู่อาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลโดยไม่รู้ตัว
ดูกันได้คอยดูกันได้ ครับผม ใช่ตอนนั้นก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันมีอาชีพที่เรียกว่านี้อ่ะอย่างนี้เนาะ
ถูกไหมคะ อืม
แล้วมันก็คงทำอะไรประมาณที่เราทำนี่แหละเฮ้ยลองดูไหมอย่างนี้ครับ
อืม อืม อืมพอจบปโทที่เมืองจีนแล้วทำยังไงต่อ
ครับผม จบปโทที่เมืองจีนแล้วผมกลับมาทำธุรกิจที่บ้านที่ครอบครัวพอดีที่บ้านจริงๆที่ผมทำเนี่ยไม่เกี่ยวกับที่บ้านที่บ้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่สี่แยกบ้านนา
ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมไม่ไปทำข้อมูลวัสดุก่อสร้างทำไมไม่ไปวิเคราะห์อะไรต่างๆเออ
<laughs> ใช่ใช่ถูก ไม่ ผมกลับมาก็คือช่วยบริหารการเงินของที่บ้านนะครับก็คือก็ทำคล้ายๆกันเหมือนกันก็ใช้สถิติ
อืม
พูดง่ายๆเล่นหุ้น
อืม
คือใช้วิเคราะห์ข้อมูลว่าเราควรจะซื้อจังหวะไหนขายจังหวะไหน
อืม อืม
คร่าวๆอย่างนี้นะครับ
อ๋อเป็นนักลงทุนให้กองทุนครอบครัว
ใช่ ใช่ถ้า
ประมาณนั้นค่ะ
เรียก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 แบบดีดีดีหน่อยก็นักลงทุน
อาอาๆ อา <chuckles> พอเป็นนักลงทุนแล้วไปยังไงมายังไงถึงเริ่มที่จะทำบล็อกถึงเริ่มที่จะเก็บข้อมูลอะไรต่างๆของตัวเองที่สนใจแล้วก็เริ่มเผยแพร่
<laughs> อ๋อ ครับผมเรื่องบล็อกเนี่ยก็เพราะว่าคือมันเบื่อครับ
อืม
<laughs> เอาอีกแล้วเหตุผล
นะด้วยความซุกซนอา
ชีวิต ครับเหตุผลชีวิตผมมันจะอยู่ในแนวทางเดียวกันหมดคือมันน่าเบื่อก็เลย
อืม อืม
ก็คือข้อมูลfinancial หมายถึงว่าข้อมูลการเงินเนี่ยมันก็จำกัดนะฮะ
อืม ค่ะ
มันเต็มที่มันก็ไม่กี่ร้อยเมกะไบต์ซึ่ง ผมอยากทำอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ที่มันสนุกกว่านี้ที่มันลึกกว่านี้ที่มัน
ท้าทายกว่านี
ใช่ที่มัน้เกี่ยวกับชีวิตคนมากกว่านี้
อืม
เพื่อนผมก็บอกอ่ะก็เขียนบล็อกสิ
อืม
อ่ะได้เขียนก็เขียน
อืม
ก็เขียนมาเรื่อยๆครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนดู
ค่ะ แต่ว่าบล็อกเนี่ยก็คือทำหัวข้อเวลาที่จะเขียนบทความขึ้นบล็อกแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับการที่เราเก็บข้อมูลเอง
ครับผม ใช่
วิเคราะห์เอง
ใช่
แล้วก็มาเขียนเป็นบทความ
ถูกต้องครับ
นำเสนอเรื่อยๆๆๆแบบไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้อะไรทำไปสนุก
ท้าทายตัวเองเท่านั้นเอง
ครับครับก็คือ
แล้วก็ทำธุรกิจที่บ้านไปด้วย
ใช่ถูกต้องถูกต้องก็คือทำเพราะว่าหนึ่งคือสนุกสองคือก็ได้พัฒนา
อ๋อ
skill ความเชี่ยวชาญของตัวเองด้วยครับผม
การทำงาน อย่างนี้นี่เองค่ะเขียนบล็อกมาแล้วทั้งหมดกี่เรื่องคุณจำได้ไหม
ตอนนี้โอ้ยเขียนมาน้อยมากครับเพิ่ง3เรื่องเอง
3เรื่อง
ครับผม
แล้วมาถึงเรื่องนี้เรื่องที่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลอาชีพขายบริการทางเพศ
ครับผม
อันนี้เป็นมายังไงคะ
จุดเริ่มต้นเลยนะครับจุดเริ่มต้นนี่คือ
ค่ะ
ผมบ้านอยู่บ้านนานครนายกก็เลยวันนั้นมาเที่ยวกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็นั่งรถตู้จากอนุสาวรีย์กลับเนี่ยแหละครับ
ค่ะมาเที่ยวที่ไหน
มาเที่ยวสยามครับจำไม่ได้กินข้าวกับเพื่อน <laughs> ไม่เกี่ยวไม่ใช่เที่ยวนั้น
อ๋อ <laughs> ยังไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ไปวิเคราะห์ใช่ไหมอ๋อเหรอ
<laughs> เที่ยวกลางวันครับกลางวัน ก็คือกลับไปรถตู้ แล้วเผอิญคนข้างๆเนี่ยเขาเปิดมือถือดู sideline พูดกันง่ายๆผู้หญิงค้าบริการที่เขาเรียก
อ่า อ่า
sideline ก็ดูผมก็เฮ้ยทำไมมันดูอะไรที่นี่
เออ
แต่ว่ามันก็อดดูไม่ได้
คือมันเป็นที่เปิดเผยมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดูรถตู้อะพี่กลับบ้านก่อนได้ไหม
คือจะบอกแอบดูเขาทำไมมันก็คือมันโจ่งแจ้งมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็เปิดดูหาผู้หญิงที่อยู่ในอาชีพขายบริการทางเพศ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มันมีเว็บอย่างนี้เยอะเหรอ
อ๋อจริงๆมันมีเยอะผมรู้ว่ามันมีเยอะอยู่แล้วแต่คือผมไม่ได้ใช้
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> แต่ว่า
ค่ะค่ะค่ะ
แต่เว็บนี้มันพิเศษตรงที่ว่า มัน มันแยกชนิดของสิ่งที่ทำ แยกชนิดของ location แยกชนิดของ
สเปคผู้หญิง
สัดส่วนสเปคทุกอย่าง แยกเป็น tag นะครับ
เหรอ
แยกเป็น tag
เดี๋ยวนะคุณเห็นเขาแบ่งขนาดนี้เนี่ย
ครับ
คุณมองโทรศัพท์มือถือคนข้างๆ
ไม่ มันเขียนอยู่แบบมันเหมือน tag อะฮะ
มันเห็นชัดมาก
มันเห็นชัดเจนมาก
เออ
แล้วแบบโอ้โหระดับการจัดการข้อมูลขนาดนี้เนี่ย
ไม่ธรรมดา
เว็บขายของบางเว็บมันยังไม่มีเลย
อืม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 
ถูกไหมฮะ ผมก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วล่ะ
อืมเพราะด้วยความเป็นนักข้อมูลและเป็นคนขี้สงสัย
ครับผม
เห็นอย่างนี้ปุ๊บก็เลยคิดว่ามันต้องทำอะไรต่อ
มันต้องจัดแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยกลับบ้านไปเปิดเว็บ ก็แม่ก็ถามว่าเปิดเว็บอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรบอกว่าทำงานทำงาน <laughs> ครับผม ก็ จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำงาน
อืม
ก็คืออาจจะ เข้าใจยากหน่อยก็พูดง่ายๆคือผมเขียน โค้ดเขียนโปรแกรม
ค่ะ
ไปดึงข้อมูลจากเว็บไซต์นั้นเข้ามา
อืม
ดึงมาเสร็จปั๊บก็จะได้ไฟล์ประมาณ 70 เมกะไบต์ซึ่ง
พวกนี้เหมือนเราเป็นแฮกเกอร์เหรอ
ไม่นะครับเพราะว่า
มันสามารถดึงได้เหรอมันเป็น Public เหรอ
มันสามารถดึงได้ใช่มันเป็น Public ครับก็คือพูดง่ายๆผมก็ทำเหมือนที่คนเข้าไปดูเนี่ยแหละครับแต่ผมไม่ได้ทำเองผมเหมือนว่าสร้างหุ่นยนต์หุ่นยนต์ในที่นี้ก็คือโปรแกรม
อ๋อเหรอ ค่ะ ค่ะ
หุ่นยนต์เข้าไปอ่านแทนผม
ๆดึงมาให้เรา
ใช่แล้วก็จะได้ฐานข้อมูลอันหนึ่งถูกไหมฮะ
อืม
ได้ฐานข้อมูลมาปั๊บก็ จริงแล้ว ขั้นแรกของการทำโปรเจกต์วิทยาศาสตร์ข้อมูลทุกโปรเจกต์เนี่ยคือการตั้งคำถาม
อืม
เฮ้ยเราอยากรู้อะไร
อืม
เราข้อมูลสมมุติข้อมูลโสเภณีเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโสเภณีล่ะ
อืม
เราอยากรู้ว่าเขามีเพศอะไรหรือเปล่าเขาได้ตังค์เท่าไหร่เขาทำอะไรบ้างเขาอยู่ location แถวไหน
อืม อืม อืม
ผมก็ list คำถามออกมา
อืม
list คำถามเสร็จปั๊บผมก็เริ่ม ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเขียนโปรแกรมข้อมูล
ค่ะ
ตอบไปทีละคำถามทีละคำถาม
ค่ะ
นี่แหละครับแล้วก็เสร็จแล้วก็คือทำกราฟเขียนบทความอะไรนี้ก็คือ
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนได้เห็น
ค่ะ
ครับผม
ข้อมูล หญิงขายบริการทางเพศที่ คุณชารินทำก็เฉพาะในกรุงเทพมหานคร
เฉพาะในกรุงเทพจริงๆแล้วมันมีคนที่ list ต่างจังหวัดเล็กน้อยแต่ว่า
แต่เราคัดกรองออกไป
ใช่เพราะว่าผมคิดว่ามันน้อยมากแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีนัยสำคัญเท่าไหร่
อืมๆใช้เวลานานขนาดไหนกว่าจะรวบรวมเรื่องราวของอาชีพนี้ได้
ครับผม อ๋อเรียนตามตัวผมใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเพราะผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างขี้เกียจก็เลยทำทำหยุดหยุด
ประมาณเดือนหนึ่ง อืม อืม
จริงๆแล้วก็ถ้า
ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกขี้เบื่อ เวลาช่วงไหนเบื่อก็จะไปทำอย่างอื่นอย่างงี้ใช่ไหม
ตายแล้ว ใช่ครับใช่ครับ
อา
ก็คือจริงๆแล้วถ้าทำจริงๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่เวลาส่วนใหญ่เนี่ยคือผมอยากจะบอกความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนที่เข้าใจนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลหน่อยว่า
อืม
เขาจะเข้าใจว่าเนี่ยเราต้องเก่งสถิติมากเราต้องทำโมเดลสถิติโมเดลเลขแล้วมันต้องยากมากๆสุดยอด
โอ้พวกเด็กเนิร์ดพวกพูดกับใครไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วมันจริงไหม
จริงๆแล้วเราเป็นกรรมกรครับ <laughs> เพราะว่าอย่างที่ผมบอก1เดือน
อ้าวเหรอ <laughs>
<laughs> ถูกต้อง1เดือนเนี่ยไอ้พวกโมเดลคณิตศาสตร์จริงๆแล้วมันไม่มีโมเดลคณิตศาสตร์ที่มันวิลิศมาหราในการวิเคราะห์ของเรื่องโสเภณีของผมหรอกนะฮะแต่ว่าโมเดลเนี่ยใช้เวลาแค่1อาทิตย์เอง
ค่ะ อืม
3อาทิตย์เนี่ยหมดไปกับการขุดข้อมูลจัดการข้อมูลก็คือเรื่องน่าเบื่อฮะ
ค่ะๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมี
แต่
moment เบื่อบ้างหันไปต้องไปทำอย่างอื่นบ้างแล้วค่อยกลับมาจัดการใหม่ค่อยมาจัดการใหม่อย่างเงี้ย
ใช่มันน่าเบื่อมาก ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยใช้เวลาถึง1เดือน
ใช่ครับผม
แต่ว่าพอ1เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นสถิติที่มันค่อนข้างแม่นยำเกี่ยวกับอาชีพค้าบริการทางเพศในกรุงเทพมหานครได้
ครับผม ครับผมครับผม
ว่าอย่างนั้นแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในบล็อกของตัวเองเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาทิ้งท้ายกันว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็ได้อะไรจากเรื่องนี้ก่อนที่จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณะคืออะไรค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
กลับมาช่วงสุดท้ายสนุกสนานมากสำหรับตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลได้ฉายภาพให้เราเห็นว่าตัวตนเขาการเติบโตการหลงไหลในการเก็บข้อมูลแล้วก็สังเคราะห์วิเคราะห์อะไรต่างๆรวมไปถึงการเป็นบล็อกเกอร์การเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลอาชีพในที่สุดแล้วก็ยังคงซุกซนไม่เลิกหาอะไรที่ท้าทายทำอยู่ตลอดเวลาและสิ่งที่ท้าทายล่าสุดแล้วก็เป็นที่ฮือฮาในสื่อสังคมออนไลน์นั่นก็คือท้าทายตัวเองให้ไปเก็บข้อมูลออกมาเป็นข้อมูลอาชีพหญิงขายบริการทางเพศในกรุงเทพมหานคร
ครับผม ครับผม
พอเผยแพร่เรื่องนี้ไปตอนนั้นเราคิดยังไงเราคิดว่าแบบคนอ่านจะได้อะไรจากเรื่องนี้
ตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรมากเพราะผมคิดว่า มันโสเภณีกับประเทศไทย คือมันไม่ใช่เรื่องใหม่ ถูกไหมฮะเป็นเรื่องที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามีอยู่
อืม อืม
คือถ้าถามว่า reaction ผมเป็นยังไงก็คือผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย
ทำไมคนสนใจเรื่องนี้
ทำไม ใช่ทำไมสนใจขนาดนี้ไม่ได้รู้กันอยู่แล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> อย่างนี้นะครับ
คือรู้แล้วไม่มีคนมาแยกแยะข้อมูลแบบนี้ไง
ใช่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 แต่ผมว่าใช่อย่างที่พี่หนิงพูดก็คือผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่ดีก็คือ มันบอกได้ว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรา ไม่พยายามแก้มันเป็นปัญหาที่เราพยายามแบบว่าทำเป็นไม่รู้เนี่ย
อืม
แต่ในเมื่อเพราะว่า ถ้าพูดออกมาเนี่ยเราก็อาจจะดูไม่ดี
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ผมคิดว่า take away ใหญ่ของบทความนี้ที่มัน โด่งดังหรือว่าเป็นที่พูดหารือกันในสื่อออนไลน์เพราะว่า มันบอกสิ่งที่หลายๆคนน่ะ เชื่ออยู่แล้วแต่ว่าบอกโดย
อืม ไม่มีหลักฐาน
ใช่
ไม่มีข้อมูลอ้างอิง
ใช่แต่อันนี้คือเราบอกโดยตัวตนที่ไม่ใช่คนพูดก็คือเราไม่สามารถไปด่าข้อมูลได้เพราะว่าข้อมูลมันไม่โกหกข้อมูลมันไม่ได้ ซ้ำซ้อนหรือว่ายังไงอย่างนั้น ถูกไหมครับ
มันก็คือข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงแต่ว่ามีคนไปหยิบจับดึงมาจัดเรียงให้เป็นระบบแล้วก็อ่านง่ายเอาไปอ้างอิงก็ได้
ใช่ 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 ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้
ครับผม
คือพี่หนิงเห็นบางทีเนี่ยนะคะก็จะมี สถาบันการศึกษาคือสถาบันอุดมศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆที่จะเรียนคณะเกี่ยวกับเช่นมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์อะไรต่างๆที่เขาก็ทำวิจัยหรืออาจจะมีวิท่ยานิพนธ์ในเรื่องนี้แต่มันก็ไม่ใช่แบบนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ย่อยให้คนอ่านง่ายๆ
ครับผม ครับผม ใช ใช่ครับ ใช่ อาถูกต้องครับถูกต้อง
ประมาณนี้นะคะ
ครับผมเขาอาจจะจริงจังกว่าผมด้วยแหละครับเขาก็เลยอ่านยากนิดหนึ่ง
เออ เออ
ครับผม
พอเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะเป็นนักวิชาการใช่ไหม
ครับผมครับผมเราแค่อยากรู้คืออย่างที่บอกผมก็ list คำถามมา4-5คำถามแล้วก็ไหนลองดูดิตอบได้ไหมตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม อืมปรากฏว่าออกมาเป็น ข้อมูลที่อ่านง่ายเป็นระเบียบเรียบร้อยชัดเจนแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะเข้าไปดูในบล็อกของเขาเราขึ้นให้หน้าจอนะคะว่า
ครับผม ครับผม
บล็อกเกอร์คนนี้ เขาเขียนบล็อกอะไรแล้วบ้างและอย่างที่สะท้อนนะคะเรื่องอื่นไม่เห็นมีใครสนใจเลยแต่พอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บมีคนสนใจมากแล้วเข้ามาแชร์ไปในสื่อสังคมออนไลน์อย่างพี่หนิงเนี่ย
<chuckles> <chuckles> ครับผม ครับผม
เจอใน Twitter
อ๋อครับผมผมเองไม่รู้เลย
อย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็จะมีชาว
ครับผม
Twitter มากมายก็แชร์เสร็จก็มีคอมเมนต์กันต่อนู่นนี่นั่นนะคะ
ครับผม
นี่คือเรื่องที่เขาได้ทำขึ้นมา ไม่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว ตอนหน้าเราจะคุยกับคุณชารินอย่างละเอียดว่าข้อมูลที่เขาไปเก็บรวบรวมมานี้เนี่ยมันบอกอะไรบ้างสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านในบล็อกของเขายังไม่เห็นฐานข้อมูลที่เขาทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
สิ่งที่จะสรุปในช่วงนี้การเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล
ครับ
มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับข้อมูลอะไรก็ได้ใช่ไหมคะชาริน
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เหมาะกับ ยุคนี้มากเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในสื่อออนไลน์ทุกอย่างเป็นดิจิทัล
ดึงได้หมด
ข้อ ดึงได้หมดจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณมีความพยายามมากพอแล้วคุณมี skill มากพอทำได้หมด มันอยู่ที่ว่า ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นคนที่รู้จักการตั้งคำถาม ถ้าเกิดเราไม่สามารถตั้งคำถามที่ถูกต้องได้คุณจะเก่งแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ อ่า
ต้องเป็นคน ช่างสงสัยหรือขี้สงสัยแบบชารินซึ่งก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วถึงได้โตมาเป็นแบบนี้แล้วก็ตั้งคำถามและหาคำตอบและสิ่งที่เขาสงสัยสิ่งที่เขาตั้งคำถามและหาคำตอบเป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม <chuckles> ครับผม อ๋อ <chuckles> ครับ
เรื่องต่อไปอยากทำเรื่องอะไรคะ
เรื่องต่อไปเนี่ยผมกำลังทำเรื่อง พี่หนิงเคยไปอเมริกาไหมครับ
เคยค่ะ
เคยไปอเมริกาแล้วเจอคนไทยไหมครับ
เจอเพราะว่าแหล่งที่ไปคือนัดเพื่อนคนไทยเลย
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> อันนี้จะผิดกลุ่มเป้าหมายใช่ไหม
เจอใช่คืออย่างนี้แบบ พ่อแม่เนี่ยเวลาส่งลูกไปอเมริกาก็บอกว่าเนี่ยไม่อยากส่งไปอเมริกาเลยคนไทยเยอะส่งไป LA คนไทยเยอะ
เดี๋ยวไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่ได้พูดภาษาอังกฤษผมก็เลยอ่ะเรามาลองดูดิ ถ้าอยากส่งไปอเมริกาแล้วไม่เจอคนไทยเนี่ยมันต้องไปที่ไหน
อ๋อโอ้โหนี่ก็ท้าทายมากว่าเพราะฐานข้อมูลสหรัฐอเมริกา
อ่า อัน <laughs> ครับผม
ก็กว้างกว่าเดิมอีก
ครับผมครับผม
แต่ไม่น่าจะเกินกำลัง
อันนี้ผมไม่ได้ทำคนเดียวมีคนทำด้วยคนที่เขียนบล็อกด้วยกันนี่แหละครับ
เริ่มลงมือหรือยัง ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะรอดูข้อมูลชุดใหม่นี้ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะไปใช้ชีวิตหรืออยากจะไปท่องเที่ยวหรือเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ส่งลูกไปสหรัฐอเมริกา
ครับผม
เดี๋ยวรอข้อมูลชุดนี้กันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆค่ะคุณชารินทร์พลภาณุมาศค่ะค่ะ
<chuckles> ครับผม ขอบคุณครับ
วันนี้ได้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้เราทึ่งกับผู้ชายคนนี้มามากพอสมควรนะคะแต่ว่าขอแนะนำให้ติดตามตอนต่อไปค่ะซึ่งคุณชารินจะมาไขปริศนาแล้วก็สิ่งที่เป็นข้อมูลทั้งหมดในเรื่องของโสเภณีหรือว่าหญิงขายบริการทางเพศในกรุงเทพมหานครว่าเขาเจออะไรบ้างวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ